สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทาง ตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องค่ะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางตำเล่าตำอาชุดนี้นะคะ ใบแรกเนาะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางของแอดประชานะคะ พี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าตำเล่ามื้อนี้ฟาดสองหนึ่งตัวเดียวแขนๆเด้อว่าซั่นพี่น้องค่ะเอามากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะสำหรับแนวทางตำเล่าแอดประชานะคะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้ของแอดทะเลใจเพิ่นบอกว่ายายไพ่ว่าซั่นตำเล่าอย่าลืมแนวทางของแอดทะเลใจให้ข่อยได้เด้อว่าซั่นอัน กับพยายามถ้าเพิ่นลงให้แต่เช้าแต่ว่าแอดทะเลใจเพิ่นก็ลงให้แต่เช้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะบางมื้อยายไพ่ก็ลืมนะคะพี่น้องคะเลื่อนผ่านก็จังจังใดเอามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งค่ะแอดทะเลใจมื้อนี้เด่นสองกับเก้านะคะพี่น้องค่ะแอดทะเลใจเด่นสองกับเก้าเพิ่นมีสามตัวงวดที่แล้วสามตัวแตกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของแอดทะเลใจเนาะมาเบิ่งงวดนี้เพิ่นบอกว่าสองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองเก้า หนึ่งเก้า สามเก้า สี่เก้าและห้าเก้าว่าซั่นพี่น้องคะเอาเพชรพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดทะเลใจนะคะ มากระจวดจาดได้เนาะพี่น้องเนาะ สามตัวแคปหน้าจอเด้อพี่น้องแนวทางของแอดทะเลใจนะคะเพราะเพราะว่างวดที่แล้วเข้าสามตัวเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดคนสุราษฎร์นะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ชุดพิเศษว่าสั่นหกศูนย์แปดกับ สี่สี่เด้อพะนะเอาผู้ใดมักแนวทางเพิ่นแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะสำหรับแนวทางคนสุราษฎร์เนาะพี่น้องเนาะมักกระจวดจาดได้ค่ะพี่น้องคะคนสุราษฎร์เนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเอ็ดตีเล็กนะคะตีเล็กบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นสองกับเจ็ดนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าสามตัวห้าสองห้า ห้าเจ็ดห้าว่าซั่นมาเบิ่งสองตัวเพิ่นบาทพี่น้องคะสองห้า สองเจ็ด สองศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดศูนย์สำหรับแนวทางของแอดตีเล็กเนาะมากับพิจารณาตามเพิ่นใดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเป็นสูตรใหม่เด้อว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะเอาพิจารณาตามเพิ่นใดเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วศูนย์เก้างวดนี้ศูนย์เจ็ด กันศูนย์สองว่าสั่นพี่น้องคะเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะมักแนวทางผู้ใดก็แคปหน้าจอเด้อจ้าพี่น้องจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเอ่อเพิ่นชื่อว่าแอดวัยรุ่นสวนบักพร้าวเนาะค่ะมื้อนี้ตำลาวเด่นหนึ่งกับแปดว่าสั่นพี่น้องคะวันนี้เด่นหนึ่งและแปดเนาะเพิ่นบอกว่าหนึ่งแปดกับเจ็ดแปด สี่สองหนึ่งแปดนะคะถ้าเบิ่นก็หนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสำหรับแนวทางของแอดวัยรุ่นสวนบักพร้าวเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดวิดเนาะเพิ่นบอกว่าขนมลาวงวดที่แล้วมาอ่าเข่าศูนย์เก้าเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าห้าสาม ห้าสี่ หกสามและหกสี่มักตัวใดกับพิจารณาเพิ่นนะคะต่อไปเลยจ้าอีกสูตรหนึ่งนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเจ็ดอ่าแปดเจ็ด แปดแปด เก้าเจ็ดและเก้าแปดเนาะพี่น้องเนาะมักกับพิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องคะเนาะต่อไปเลยจ้าอ่ามาเบิ่งค่ะสูตรนี้งวดที่แล้วมาคู่โตดนะคะมาโตดเนาะพี่น้องเนาะเก้าศูนย์ห้าว่าซั่นลงให้เบิ่งเพิ่นบอกว่ายายไพ่ว่าซั่นเอาสูตรนี้มาให้ข่อยเบิ่งนำอีกแน่เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเอามากับพิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องคะเนาะเพิ่นบอกว่าอ่าห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดเก้า หกเจ็ดแปด หกเจ็ดเก้าว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งสองตัวเพิ่นบานพี่น้องคะเอ่อสองตัวเพิ่นบอกว่าห้าเจ็ด หกเจ็ด ห้า ห้าแปดอ่าเจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะพี่น้องเอามากับพิจารณาตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดฟาดบึมใดเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้สองตัวเพิ่นเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดว่าสั่นพี่น้องค่ะเอาลองเบิ่งงวดที่แล้วมาศูนย์เก้าเนาะพิจารณาได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมีเฮมีเฮว่าสั่นพี่น้องค่ะงวดที่แล้วมาเก้ากับสามนะคะมาตามต่อจ้าพี่น้องวันนี้เลขเด่นอยู่ที่หนึ่งกับสามร่องเก้ากับสองเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดแจ็คเลือกเกลือนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เน้นศูนย์สอง สองศูนย์รอชุดเต็มพี่น้องค่ะเดี๋ยวยายไพ่ลงให้อีกรอบนึงมื้อแรงเนาะชุดเต็มของเพิ่นเพิ่นจะมาอ่ะเอาเพิ่นปล่อยชุดเน้นก่อนนะคะต่อไปเลยจ้ะยายป้อมนี่ยายไพ่มักแห้งพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าห้าเจ็ด ห้าแปด ศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดของยายป้อมยายไพ่ว่าเขาดีมากพี่น้องค่ะอ่านผ่านตาเนาะพี่น้องเนาะเอาไพ่มักแนวทางของยายป้อมก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะมักกระจวดจ้าตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องแนวทางของยายป้อมเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะแนวทางเอายายไพ่บ่ได้ลบวิดีโอบ่พี่น้องอ่ะมาเบิ่งค่ะมาที่แล้วผู้ใดมาน้ำยายไพ่แน่ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมาแนวทางน้ำยายไพ่แน่พี่น้องอ่ายายไพ่ยังบอกแล้วว่าแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางมีเข่ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดบ่มักกะผ่านมาเบิ่งค่ะงวดนี้เด่นหกกับสามเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางแนวทางของยายไพ่งวดนี้เด่นหกกับสามเนาะค่ะพี่น้องค่ะยายไพ่บอกว่าเอ่อ สามตัวห้าสี่สามนะคะสองตัวหกสามหกห้าหกสี่หกห้าสี่สามมักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของยายไพนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดยันนะคะแอดยันบอกว่าเออ ขนมเล่ามื้อนี้ว่าสั่นแขนแขนหกแปดหกเก้าเนาะส่วนสุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอได้เลยสำหรับแนวทางของแอดยันนะคะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสามโตสามโตของแอดประชาเนาะพี่น้องเนาะแอดประชาบอกว่าเอ่อสามโตเพิ่นเด่นหกสองหนึ่งสำหรับแนวทางชุดเต็มสามโตเทิงของแอดประชาฟันแขนแขนมักกระจวดว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารนะคะอาจารย์อุดมบอกว่าขนมลาวมีเจ็ดห้า เจ็ดเก้า ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้ากับเจ็ดห้าเท่านั้นว่าสั่นพี่น้องคะเพิ่นว่าเนาะเอามากับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะงวดงวดที่แล้วมาหาศูนย์เก่าว่าสั่นงวดนี้ครั้งครั้งเออเก้าเจ็ดมาแห้งพี่น้องค่ะมื้อนี้มาแห้งอีหลีเนาะ จริงๆพี่น้องคะมื้อนี้เก้าเจ็ดมาแห้งนะคะพี่น้องเนาะ เอ่อเพิ่นบอกว่าเก้าเจ็ด เก้าหก สามเก้าเจ็ด สี่เก้าเจ็ด สามเก้าหก สี่เก้าหกนะคะเน้นสามเก้าหก สี่เก้าหกเน้นเก้าหกว่าสั่นพี่น้องคะเด่นเก้าเนาะต่อไปเลยจ้าเออยายไพ่ก็มีหกเด่นสามกับหกเนาะพี่น้องเนาะก็บ่แน่พี่น้องค่ะประทายายไพ่ยายาประทายายไพ่จับจับบ่ถูกชุดเนาะพี่น้องเนาะจับบ่ถูกชุดนะคะพี่น้องประทาเพิ่นจับถูกชุดก็ลองเบิ่งนำเพิ่นได้นะคะพี่น้องเนาะ ก็ลองลองเบิ่งได้นะคะพี่น้องอันนี้ว่าเบิ่งสูตรนี้งวดที่แล้วก็เข้าห้าศูนย์เก้าโอ้อันเดียวกันบ่นี่พี่น้อง เนาะมีเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะเก้า ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะลองเบิ่งเนาะ ว่าไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะ มักอาจารย์ท่านใดก็แคปหน้าจอเพิ่นเลยเด้อพี่น้องค่ะเนาะ ยายไพ่เอามาให้แล้วเนาะพี่น้องขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางยายไพ่บ่ได้อ่านให้แต่ขยายให้เต็มงวดที่แล้วเข้าหาศูนย์เก้าตรงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอางวดนี้แคปหน้าจอลองเบิ่งค่ะพี่น้องเอาไปคำนวณเบิ่งนะคะพี่น้องเนาะ สามตัวบนนะคะ เพิ่นน่าจะไล่หลักร้อยบ่พี่น้อง เพิ่นน่าจะไล่หลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะ มากระจวดจาดค่ะต่อไปเลยจ้าเพิ่นน่าจะเน้นหกเจ็ดเก้าเนาะอันนี้ในแอดแนวทางแอดหมูหน้านะคะหนูหน้าบอกว่าอ่าหนึ่งสามหก หนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้า หนึ่งหกแปด หนึ่งหกเก้า อ่าหนึ่งแปดเก้า สามหกแปด สามหกเก้า สามแปดเก้าและหกแปดเก้าเนาะค่ะกะพิจารณาจวดจาดได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดกอยใจเนาะแอดกอยใจบอกว่าเด่นเจ็ดว่าสันพี่น้องค่ะเพิ่นมีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกกันเจ็ดหนึ่งบนว่าสันพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดบักแตงโมเนาะค่ะหรือว่าแอดจ็อกเกอร์เพิ่นบอกว่าหลักสิบ เจ็ดกับเก้าหลักหน่วยอยู่ที่สองกับสามนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าอ่าเจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าสองและเก้าสามเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสรีบางฉลงขนมลาวมื้อนี้เด่นนะคะห้าอ่าสี่ห้าเจ็ดเก้าเนาะค่ะห้าสี่ห้าเก้า สี่เจ็ดเก้า ห้า ห้าเก้าเจ็ดเนาะสามตัวเพิ่นบอกว่าเน้นห้าเก้าเจ็ดกับเก้าเจ็ดนั่นล่ะพี่น้องยายไพว่าแล้วมื้อนี้เด่นแห้งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะพี่น้องขนมลาวมื้อนี้เนาะเอามากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เด้อพี่น้องขาเนาะว่ากันไปไปเลยนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยเนาะอาจารย์ธวัชชัยบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นหากับสี่นะคะพี่น้องเด่นห้าและสี่ว่าซั่นเพิ่นว่าสี่ห้าสี่นะคะแล้วก็เน้นหาสี่ ห้าสามและสี่สามสำหรับแนวทางของแอดธวัชชัยนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดฟินิกเนาะแอดฟินิกบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่ว่าซั่นเด่นห้ากับหกนะคะพี่น้องคะเด่นห้าและหกว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่าเอ่อห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้า หกหนึ่ง หกสอง หกสี่นะคะสำหรับแนวทางของแอดฟินิกนะคะพี่น้องคะมักกะจวดจ้าตามเพิ่นใดเนาะว่ากันไปตามสูตรเลยนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขวินนะคะเมื่อที่แล้วมาสามหาน้องวันนี้เก้าเจ็ดห้าแปดนะคะเอาไปวินล่องเบิงเนาะพี่น้องเนาะบัดทาหมานน้ำเพิ่นนะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดกอยใจบอกว่าเด่นเจ็ดนะคะงวดที่แล้วเด่นสามงวดนี้เด่นเจ็ดน่าจะเป็นแนวทางล่างเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของบ่าวไทยย่อตำลาวงวดที่แล้วเด่นศูนย์หลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะโอมาบอหลุดได้ละพี่น้องมาศูนย์เก่าเนาะมื้อนี้เด่นสองสำหรับแนวทางขนมลาววันนี้เด่นสองเยอะมากเลยเนาะพี่น้องค่ะเด่นสองหลายอีหลีพี่น้องค่ะเนาะมื้อนี้เนาะเอาผู้ใดมักสองก็พิจารณาตามเพิ่นใดเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของเอ่อบ่าวไทยย่อเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะมาท่านพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดหนูน้ำมาท่านเด้อพี่น้องเด้อนะคะพี่น้องมื้อนี้แอดหนูน้ำมาท่านแอดหนูน้ำบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เอ่องวดที่แล้วเข้าจริงนะคะพวนมากเพิ่นก็บอกว่าแอดหนูน้ำเปลี่ยนเลขนะคะพี่น้องคะเพิ่นบ่ได้เปลี่ยนเลขเด้อพี่น้องคันสูตรใดหลุดเพิ่นก็จะเอาสูตรใหม่มาให้เฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็จะเอาสูตรลองลองสูตรใหม่ไปเรื่อยนะคะแต่ว่ายายไผก็คันหลุดงวดนี้งวดหน้ายายไผก็ต้องว่ามา ยายไผก็เอาเอาสูตรเก่ามาลองเบิ่งว่ามันสิหลุดมันก็บ่หลุดไปทุกมื้อดอกเนาะพี่น้องบ่คำนวณสูตรเก่าหลุดคือหลุดไปเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าหลุดคือหลุดไปเลยนะคะพี่น้องคะ ต่ออ่าเพิ่นบอกว่าหนึ่ง หนึ่งสองแปดนะคะงวดนี้สำหรับแนวทางของแอดนูน้ำเนาะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรสามตัวเพิ่นเด้อพี่น้องบาดแคปหน้าจอยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะสามตัวเนาะสำหรับแนวทางของแอดนูน้ำเนาะค่ะแคปหน้าจอได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะสามตัวแอดนูน้ำเนาะ ต่อไปเลยจ้ะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอด แอด คนสุราษฎร์เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า อ่าชุดเต็มแคปหน้าจอเลยพี่น้องมาเบิ่งชุดเน้นเพิ่นบอกว่าสามห้า สามสี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่อันนี้คือชุด เน้นเพิ่นนะเด้พี่น้องเอามากระจวดจ้าตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดบ่าวไทยย่อเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็น อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ของแอดบุลินนะคะพี่น้องค่ะแอดบุลินบอกว่าขนมลาวมือนี้เด้อว่าซั่น เพิ่นเด่นอยู่ที่ว่าซั่นพี่น้องค่ะ เด่น สี่ศูนย์สามเก้าเนาะสองตัวเพิ่นบอกว่าห้าศูนย์ สี่ศูนย์ สามศูนย์ สองศูนย์อ่าสามแปด สามเก้า สามสองและสามหนึ่งนะคะพี่น้องมักตัวใดกระจวดจาดน้ำเพิ่นตัวนั้นสำหรับแนวทางของแอดบุลินนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้มาเบิงสูตรเต็มเพิ่นบันชุดเต็มเพิ่นเพิ่นบอกว่าชุดเน้นเนาะศูนย์ สาม หก สี่ สาม เก้า สาม หก สาม เก้า สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หก สี่และเก้า สี่นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดซินโคราชเนาะพี่น้องเนาะยายไพ่สิไปไสเนาะคืออ่านยาวแต่ว่าสั่นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์มาขอให้พี่น้องเฮงๆมื้อนี้ขนมลาวเนาะแอดซินโคราชบอกว่าเจ็ด สี่ แปด สี่ แปดและแปด เจ็ดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเอ่อเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้สี่โตแปดสองหกหนึ่งนะคะสองหกหนึ่ง แปดสองกับหกหนึ่งชุดเต็มชุดกันพี่น้องคะแคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะมักตัวใดกระจวดจาดน้ำเพิ่นตัวนั้นค่ะพี่น้องเนาะว่ากันไปตามสูตรโลดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะค่ะพี่ควายคนโก้ว่าสั่นพี่น้องค่ะพี่ควายคนโก้บอกว่ามื้อนี้เด่นเก้าขนมลาววันนี้เด่นเก้าเนาะเบิ่งเอาเด้อพี่น้องค่ะบอกว่าอาจารย์ท่านใดเด่นมาแห้งเนาะ ยายไพ่กะเป็นเป็นผู้หาแนวทางมาให้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องมักตัวใดก็ค่อยจวดจาดได้เนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าสามเก้าแปดเนาะสองตัวเก้าสาม เก้าแปด สามแปดเม็ดเดียวเก้าสามว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาตามเพิ่นได้พี่ควายคนโก้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเพื่อนบ้านว่าสั่นงวดที่แล้วมีสามชุดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่ามีสามชุดพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่า อันสองสี่ สองห้า และสองหกนะคะพี่น้องจวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้องคะพิจารณาเป็นแนวทางใดนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะมีเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ สองห้า สองศูนย์หนักๆเจ็ดห้าว่าสั่นต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะอันนี้บ่าวไทยย่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีหลักสิบอยู่ที่สี่กับหกเนาะค่ะมันบอกว่าสี่ เจ็ด อ่าหก เจ็ดนะคะพี่น้องค่ะเอาจวดจาดฟาดบึมตามได้เลยเนาะพี่น้องเนาะมักกะว่ากันไปตามสูตรเลยนะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดวิดนะคะมันมีหลายสูตรเนาะห้าสาม ห้าสี่ หกสาม หกสี่ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดอัน อยากเห็นคนถึกเลขพะนะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าอยากเห็นคนถึกเลขเพิ่นว่าอ่าแปดสาม เจ็ดสาม แปดสอง เจ็ดสองและเจ็ดแปดเนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดได้ค่ะพี่น้องคะพิจารณาเป็นแนวทางตามได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิงสูตรนี้แอดนนบอกว่าขนมลาวเด่นเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดห้านะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสั่นเพิ่นบอกว่าเจ็ดศูนย์กับเจ็ดสามเนาะค่ะ อ่าเจ็ดศูนย์ เจ็ดสามตัวกันสามศูนย์ ศูนย์สามแขนแขนมักกะจวดจาดโหลดเดอร์ว่าสั่นเพิ่นว่านะเอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้า เอา มาเบิ่งสูตรนี้นะคะเพิ่นบอกว่าแปดสอง หนึ่งสอง แปดสอง หนึ่งหก หนึ่งสองและหกแปดนะคะต่อไปเลยจ้ะอ่ายายไพอยากพาไปเบิ่งแอดไพเนาะพี่น้องเนาะฮอดบ่เนาะเอามาเบิ่งสูตรนี้มื้อแลงจังเอาก็ได้เนาะพี่น้องแอดไพเนาะปิดท้ายด้วยแนวทางสูตรนี้นะคะงวดที่แล้วมาเก้าศูนย์เนาะศูนย์เก้างวดนี้เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดเก้าและแปดศูนย์ สี่คู่เท่านั้นพี่น้องคะว่าสิพาไปฮอดแอดไพบ่ฮอดมื้อแลงจังเอาก็แล้วกันเนาะสำหรับแนวทางแอดไพเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยว่ากันนะคะพี่น้องคะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า